สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเอะนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าสระเอะมีหน้าตาแบบไหน แล้วเราจะเอาพยัญชนะต้นวางไว้ตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตรงนี้นะคะ มาฝึกอ่านคำกันนะคะกอเอะเกะ ตอเอะเตะ ขอเอะเขะ ผอเอะเพะ ลอเอะเละ ฟอเอะเฟะ แล้วถ้าสระเอะมีตัวสะกดจะเป็นอย่างไร สระเอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะข้างหลังจะหายไป แล้วเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกผสมคำกันนะคะ คำที่หนึ่งกอเอะเกะ เกะ บอ เก็บ คำที่สองนะคะ ปอเอะเปะ เปะ ดอ เป็ด คำที่สามนะคะ ลอเอะเละ เละ งอ เล็ง คำที่สี่ขอเอะเขะ เขะ นอ เข็น คำที่ห้ามอเอะเมะ เมะ ดอ เม็ด คำที่หกหอเอะเหะ เหะ บอ เห็บ เดี๋ยวเราจะมาทายคำที่มีสระเอะกันนะคะ มีภาพมาให้แล้วทายคำนะคะ ภาพที่หนึ่งรูปอะไรเอ่ย เห็ดค่ะ ภาพที่สองนะคะ เป็ดนั่นเอง ต่อไปภาพที่สามเข็มค่ะ ภาพต่อไปภาพอะไรเอ่ย รถเข็นนั่นเอง แล้วภาพต่อไปล่ะคะ ที่อยู่ที่ตรงลูกศร เด็กนั่นเอง ไหนคนเก่งภาพต่อไปล่ะคะคำว่าเหม็น ภาพต่อไปเด็กๆดูดีๆ มียกนิ้วด้วยนะ กินยังไง อร็ดอร่อย ภาพสุดท้าย ติ๊กตอกติ๊กตอกคือคำว่า มะเล็ด เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ทำในใบงานนะคะ